ลาลูก้าคือพิซซ่าลูกเสี้ยวอิตาเลียนอเมริกันลำลูกกา
อิตาเลียนอเมริกันลำลูกกา
ครับ
เลยเป็นลาลูก้า
เราเริ่มจากศูนย์เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำกันยังไงมันไม่มีกรอบอะไรมาบังคับเราซึ่งจริงๆคนอิตาเลียนเขาก็พูดประมาณว่าร้านในอิตาลีก็ไม่ได้เหมือนกันสักร้านเหมือนกันถ้าคุณทำให้มันอร่อยได้อะคุณไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นหรอกเขาพูดอย่างนั้น
จากที่เราเป็นดีไซเนอร์พอพี่มาทำร้านอาหารมัน เหมือนแตกต่างกันยังไง
มันเหนื่อยกว่ากันเยอะเลยอะแต่สิ่งที่มันตอบแทนเรามามันคือความสุขซึ่งผมว่ามันคุ้มกว่ากันเยอะถ้าถามตอนนี้นี่คืออาชีพที่ผมมีความสุขที่สุดแล้ว ตั้งแต่ทำงานมา
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำลูกกานะครับ บ้านที่ผมอยู่หลังเนี้ยไม่ใช่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไป แต่ว่าเขามาเป็นบ้านแล้วก็ทำร้านอาหารด้วย พี่หมูเป็นสถาปนิกแต่ว่าเนื่องจากเขามีปัญหาทางด้านขา ไม่สามารถเดินออกไปข้างนอกได้บ่อยขนาดนั้น เขาเลยพยายามจะหาอาชีพอะไรที่สามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำขายข้างนอกได้ ก็ปรากฏมาตกอยู่กับพิซซ่า ความน่าสนใจคือพี่หมูมาเริ่มทำพิซซ่าตอนโควิด แล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างจากออนไลน์ แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนกลายเป็น Craft Pizza ที่เกิดเป็นกระแสพูดถึงในออนไลน์ วันนี้เลยอยากมาพูดคุยกับพี่หมูว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วก็การที่ออกจากอาชีพหนึ่งมาเริ่มต้นอีกอาชีพหนึ่งตอนเกือบอายุ 60 เนี่ยมันยากง่ายแค่ไหน ผมว่า EP นี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจกับพี่ๆทุกคนที่กำลังคิดว่าไปไม่สุดกับงานประจำแล้วก็อยากหาอะไรออกมาทำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับพี่หมูกันเลยครับ พี่หมูก่อนมาทำร้านเนี่ยพี่หมูทำอะไรมา
ผมทำงานออกแบบบ้านตั้งแต่อายุ 18 มาเริ่มเลิกจริงๆตอนประมาณ 54 เริ่มเลิกหมายถึงว่าเริ่มรู้สึกอยากทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับ
สาเหตุของการมาเริ่มทำพิซซ่านี่คืออะไรครับ
มันเริ่มจากที่ผมล้มบ่อยแล้วก็บางทีไปล้มที่ไซต์งานอ่ะมัน
ล้มคือล้มเลย
คืออยู่ดีๆอยู่เฉยๆผมก็ล้มได้บางทีเราไม่ได้ไปสะดุดหรืออะไรนะมันไม่ใช่ครับบางทีอยู่เฉยๆผมก็สามารถล้มได้อยู่ดีๆมันก็ทรุดลงไปเลยแล้วเผอิญว่ามันเคยไปทรุดที่ไซต์งานซึ่งมีเหล็กเส้นมีนู่นนี่นั่นแล้วต้องบางทีต้องขึ้นบันไดที่มันยังไม่มีราวจับหรืออะไรเงี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับตัวเอง
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากหาอะไรใหม่ๆ
อยากทำงานอยู่ที่บ้านอยากอย่างนั้นละอยากทำอะไรอยู่ที่บ้านละแล้วก็ตอนแรกผมก็คิดว่าแล้วเราจะทำอะไรที่เราทำเองได้ด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นทำง่ายๆทำสบายๆพักได้ก็พักอะไรประมาณอย่างนั้นอันนั้นคือตอนแรกๆที่คิดครับแล้วพอมันเริ่มทำอยากทำคนเดียวปุ๊บอันแรกสุดนั่นก็คือว่าเราทำอาหารไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยครับทอดไข่เจียวก็ไม่แน่ใจว่าจะทอดได้หรือเปล่าเราก็คิดว่าถ้าเราไม่เป็นเราก็ต้องไปเรียนแล้วเผอิญว่าช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่โควิดมาพอดีเราก็เลยไปเรียนอะไรไม่ได้เลยสักอย่างด้วยซ้ำเราก็มานั่งคิดว่าจริงๆถ้างั้นก็เราก็ลองตั้งสติดูก่อนว่าแล้วอะไรที่มันทำคนเดียวได้ทีนี้เราก็มาดูว่าจริงๆแล้วพิซซ่ามันเป็นเรื่องจริงที่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวคนเดียวเราก็เริ่มโฟกัสไปที่พิซซ่า เราในเมื่อเราไปเรียนไม่ได้เราก็เปิด YouTube ดูก่อนละกันเผื่อว่าจะมีความรู้อะไรที่ช่วยให้ตอนเราไปเรียนแล้วมันเร็วขึ้นเราก็เริ่มเปิดดูแล้วเราก็เริ่มทำตามเราก็ทำแล้วก็ปรับทำแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆครับทำจนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันเริ่มใช้ได้ละเราก็เริ่มเชิญใครต่อใครมากินดูเพื่อที่จะหาคอมเมนต์เสร็จแล้วพอมันได้ถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็โอเคเปิดขายเลยละกัน
ทำไมถึงเลือกขายที่บ้านครับ
เนื่องจากว่าจริงๆเราไม่ค่อยอยากเดินทางแล้วไม่ว่าจะทั้งด้วยเรื่องการจราจรหรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพของเราเองถ้ามันมีอะไรที่ทำที่บ้านเราเองได้มันก็น่าจะง่ายเริ่มต้นง่ายลงทุนง่ายอันนั้นก็คือความคิดในตอนแรกเราไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านธุรกิจสักเท่าไหร่เราก็เลยคิดว่าเราลองเริ่มทำอย่างนี้ดูก่อนแล้วกันดีไม่ดีได้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันไปอีกทีตอนนั้นคิดแค่นั้นครับ
แล้วตอนนั้นเริ่มต้นพิซซ่ากี่หน้าเลย
ตอนนั้นจริงๆก็เริ่มต้นด้วยก็เกือบ10หน้านะครับไอ้หน้าหลังๆที่มาเติมทีหลังก็คือจากการที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำพิซซ่าให้มันมีความแตกต่างจากที่เขาทำกันอยู่
character ของลาลูก้ามันเป็นยังไงอะครับพี่
พิซซ่าในแบบลาลูก้าคือหน้าตามันอาจจะเหมือนพิซซ่าอิตาเลียนแนวนาโปลีนาโปลีก็คือจะเป็นพิซซ่าที่มีความบางแล้วนุ่มแต่ขอบมันจะบวมๆเพราะมีอากาศอยู่ที่ขอบแต่ของเราอ่ะมันหน้าตามันประมาณนั้นแต่เราพยายามจะทำให้แป้งมันกรอบขึ้นเพราะจากการที่เราทดสอบดูจากคนที่มาทานทุกคนมักจะชอบแนวนั้นดังนั้นถามว่าเราเป็น authentic ไหมอ่ะตอบว่าอาจจะไม่ใช่แต่ถ้าถามว่าคนบ้านเราทานแล้วชอบไหมอันนั้นอาจจะเป็นไปได้
YouTube มันเรียนรู้ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอครับพี่หมู
จริงๆไม่ใช่ครับ <laughs> จริงๆไม่ได้ขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าเราก็พยายามจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะถ้าเราพอรู้จักเชฟคนไหนเราก็พยายามไปถามเชฟถามวิธีอะไรที่เราติดตรงไหนเราก็พยายามถามตรงนั้นครับแล้วก็มาประติดประต่อเอา
ไอ้ตู้นี้ทำไมมันดูอลังการขนาดนี้
เรามีแค่โครงภายนอกของมันมาครับแล้วเรามา modify ใหม่ทั้งหมดส่วนไอ้เตาตัวเนี้ยมันถูกทำตั้งแต่วันที่ผมยังทำพิซซ่าไม่เป็น
อันนี้เราซื้อมาครับ
ไม่ครับเราทำเองไม่ยากครับ <laughs> ความรู้เรื่องการก่อสร้างไม่ยากสำหรับเราครับ <laughs> ไฟมันวิ่งอยู่ข้างเดียวใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามกลับมันเพื่อให้ทุกด้านเนี่ยโดนไฟเท่าๆกันให้มันสุกเท่าๆกันทุกด้านอันนี้พอดีมันเป็นฟองอากาศที่เกินความจำเป็นก็พอดีเตาเนี่ยเราเพิ่งเปิด warm ทิ้งไว้แล้วผมไม่ได้มาเช็คอุณหภูมิ ตอนนี้มันร้อนมากเลยทำให้ oven spring มันเยอะเลย
เราก็เรียนรู้ผ่านการทดลองนี้ไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับเพราะว่าในยุคที่ผมเริ่มต้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้เรื่องโซเชียลมีเดียเราไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะในต่างประเทศอ่ะเขามีกลุ่ม Facebook ที่สอนเรื่องอะไรพวกนี้เราไม่รู้เรื่องนะฮะเราก็ทำตามที่เราเคยเห็นอ่ะใน YouTube มีอะไรเราก็ประมาณนั้น
เราตัดสินได้ยังไงว่าพิซซ่าที่เราทำมันผ่านหรือมันโอเคไม่โอเคเราก็เป็นคนทำอาหารไม่เป็น
เราไม่ได้ตัดสินด้วยตัวเราเองสักอย่างเลยครับเราตัดสินจากลูกค้าที่มาเราไม่รู้ว่าลูกค้าพูดให้กำลังใจอะไรเราหรือเปล่าทุกคนก็บอกว่าดีเราก็เอาบอกตรงเราก็ไม่แน่ใจครับว่ามันดีจริงหรือเปล่าจนกระทั่งมันถึงวันหนึ่งที่มีคนอิตาเลียนมากินแล้วพาคนอื่นมากินผมคิดว่าวันนั้นมันน่าจะเป็นตัวที่ตอบได้เหมือนกันถาดหนึ่งอ่ะถ้าเริ่มตั้งแต่ผมรับออเดอร์จนเสิร์ฟประมาณ7นาที เชิญเลยครับ
อธิบายหน่อยครับพี่
อันนี้ก็คือ ทรัฟเฟิลแชมปิญองนะครับหน้าตาก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนกับที่อื่นถ้าเกิดเราเห็นตั้งแต่เริ่มการใส่ชีสมันก็ไม่เหมือนแล้วล่ะครับผมว่าหน้าตาที่มันจะออกมาตั้งแต่ตอนท้ายเราอยากให้เป็นไงอ่ะผมว่ามันก็ต้องเริ่มจากตอนแรกที่เราทำก็ย้อนกลับไปอยากให้หน้าตามันเป็นงี้เราก็จะต้องใส่แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใส่ชีสอย่างนี้จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ที่อื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้แล้วแต่ผมว่าคุณต่อลองชิมตอนนี้ก่อนนะครับขอบมันก็จะมีอากาศอยู่
เพราะมันบางเนาะ
บางมากๆเลยครับ
แป๊บๆจะหมดปีแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าทิศทางของธุรกิจจะไปยังไงต่อดีโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารวันนี้เรากำลังจะมีงานที่รวมเทรนด์ของธุรกิจร้านอาหารมาไว้ในงานเดียวเราจะเอาร้านอาหารแห่งอนาคตมาเปิดให้ทุกคนได้ลองดูกันว่ามันเป็นยังไงรวมไปถึงเราจะมี session จากกูรูระดับประเทศมากกว่า 20 session มาให้ทุกคนได้ฟังกันและที่สำคัญดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับอยากชวนทุกคนมากันครับกับงาน ResTech Restaurant Technology 2024 วันที่ 13-15 กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีไม่แน่นะ3วันที่เราเสียเวลามาอาจจะประหยัดเวลาเราไป3ปีก็ได้
อืม ผมดีครับ จากที่เราเป็นดีไซเนอร์พอพี่มาทำร้านอาหารมัน เหมือนแตกต่างกันยังไงอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องปลายทางก่อนก็คือผมว่าการทำให้ลูกค้าพึงพอใจอันนั้นคือเหมือนกันเป๊ะเราทำบ้านไปให้เขาชอบเขามีความสุขเราก็มีความสุขผมว่าเหมือนกันเลยครับทำอาหารนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงปรับแป้งที่จนมันจากเป็นอิตาเลียนไม่ใช่อิตาเลียนแท้ๆซึ่งจริงๆคนอิตาเลียนเขาก็พูดประมาณว่าร้านในอิตาเลียนร้านในอิตาลีก็ไม่ได้เหมือนกันสักร้านเหมือนกันถ้าคุณทำให้มันอร่อยได้อะคุณไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นหรอกเขาพูดอย่างนั้น
เหนื่อยไหมพี่การเป็นสถาปนิกแล้วมาเป็นเจ้าของ เราได้อยู่ที่บ้านจริงอะแต่ว่าเป็นยังไง
<laughs> จริงๆเหนื่อยกว่ากันเยอะนะครับช่วงเดือนแรกอ่ะยืนแล้วก็คิดถามตัวเองว่าโอ้โหเฮ้ยมันไปต่อได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเราเหนื่อยแบบที่เราไม่เคยเหนื่อยมาก่อนเลยในชีวิต
ทำไมในเมื่อพี่คิดว่าตอนเป็นสถาปนิกพี่เหนื่อยจากการไปออกไซต์ไปเดินดูต่างๆนี่ได้อยู่กับบ้านแล้วอะ
ครับ อันนี้มันเหนื่อยกายครับ <laughs> มันเหนื่อยจริงๆนะครับมันเหนื่อยกว่ากันเยอะเลยอ่ะแต่สิ่งที่มันตอบแทนเรามาจนถึงวันนี้มันคือความสุขซึ่งผมว่ามันคุ้มกว่ากันเยอะอันนี้ผมว่าชัดเจนปัญหาอย่างเดียวตอนนี้คือคนน้อยไปนิดนึง <laughs> คิดว่าเพราะอะไรอย่างแรกคือเราอาจจะอยู่ลึกเกินไปซึ่งจริงๆผมว่าประเด็นนี้มันไม่น่าจะมีผลอะไรถ้าคนรู้จักผมว่าคนสมัยนี้คือถ้าเกิดรู้ว่ามันอร่อยผมว่าคนเขาก็ไปกันอาจจะเป็นว่าผมเองอาจจะไม่รู้เรื่องการตลาดสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำมันขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าให้ขายดีมากๆผมก็บอกได้ว่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน เราก็อยากขายได้อยู่ประมาณหนึ่งคือตอนนี้มันอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยไปหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้นครับ
พี่ทำสถาปัตย์พี่มีประสบการณ์มาตั้งแบบหลายสิบปีแต่พอพี่มาทำพิซซ่าพี่ไปเรียนรู้จากไหนพัฒนาจากไหนที่มันทำให้เรากลายเป็นสไตล์ของตัวเองได้แบบนี้
ถ้าให้ผมลองเรียบเรียงตัวเองผมเรียบเรียงอย่างนี้นะครับก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะเราเริ่มจากศูนย์เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำกันยังไง มันไม่มีกรอบอะไรมาบังคับเราไม่ได้มาบอกว่าวิธีทำพิซซ่าที่ถูกต้องทำ1 2 3อย่างนี้ผมเริ่มจากอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็รู้ว่าไอ้นี่มันผิดนะอย่าไปทำมันอีกแล้วเราก็เริ่มทำเหมือนวิทยาศาสตร์เราเริ่มจดบันทึกถ้าเราใส่นี่เท่านี้นี่เท่านี้เท่านี้สัดส่วนมันอย่างเงี้ยมันออกมายังไง
บางทีการที่ไม่ได้มีความรู้ทฤษฎีขนาดนั้นมันอาจจะทำให้เราออกจากกรอบเดิมๆ
ใช่ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะคือพอเราไม่รู้อ่ะเราก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเราตัดสินใจไปเราจะถูกหรือผิดอ่ะเราไม่รู้แต่ถ้าเราตัดสินใจด้วยการที่เราทดลองมันแล้วเรารับรู้มันแล้วเราก็จะสบายใจว่าอันนี้มันน่าจะใช่นะ ถึงแม้มันจะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าด้วยเซนส์ของเรา อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะผมเป็น foodie อะไรที่มีรีวิวอ่ะผมก็กินมาทั้งนั้นละมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้
ผมไม่แน่ใจว่าปัญหาของการที่ทำแบบเหนียวบางแบบเนี้ย Delivery มีผลไหมครับถ้าเขาสั่งแบบ30นาที40นาที
รสชาติยังคงเหมือนเดิมทั้งหมดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือยิ่งไกลอ่ะความชื้นมันจะยิ่งสูงมันอาจจะดูแฉะนิดหนึ่ง
เราไม่สามารถเหมือนเจาะรูอะไรพวกนี้ได้
ที่กล่องมันมีเจาะอยู่แล้วครับแต่มันก็ยังไม่พอไม่เพียงพอแต่ณตอนนี้ก็คือที่กล่องเราอ่ะมีวิธีอุ่น
อ๋อคืออย่างน้อย
ทำไงจะให้กลับมาใกล้เคียงใช่ครับใช่ครับ
เราก็ยังมีการสื่อสารกับลูกค้า
ถูกครับถูกครับที่กล่องเรามี
พี่คิดว่าอะไรที่ลาลูก้าอาจจะต้องมีการพัฒนาหรือทำเพิ่ม
ที่จะเพิ่มอาจจะมีหน้าที่เพิ่มขึ้นบ้างอย่างตอนช่วงเราขายปีแรกเราไม่มีหน้าไส้อั่วพอปี2เราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องมีหน้าอะไรที่คือจริงๆอ่ะตอนแรกที่เราทำอ่ะเราพูดว่าลาลูก้าคือพิซซ่าลูกเสี้ยวอิตาเลียนอเมริกันลำลูกกา
อิตาเลียนอเมริกันลำลูกกา
ครับ
เลยเป็นลาลูก้า
ลาลูก้านี่คือคิดมาจากลำลูกกาเลยชัดๆตัดตัวสะกดออกไปมันก็จะเป็นลาลูก้าซึ่งผมอยากได้มันฟังดูเป็นอิตาเลียนด้วยไง
อ๋อ เออจริง
แล้วมันก็ได้แบบนั้น
ตัดตัว M ออกไป
ใช่ครับ
กับตัว K
ครับผม
อ๋อผมเข้าใจแล้วที่มา
ครับผม
นี่คือจุดแข็งของการเป็นดีไซเนอร์
อาจจะแล้วก็โอเคเรามีหน้าอย่างเงี้ยทรัฟเฟิล Parma ham Margherita ซึ่งเป็นอิตาเลียนแต่เราก็ยังมีหน้า All About Meat Hawaii ซึ่งเป็นสไตล์อเมริกัน
ครับ
ดังนั้นมันก็เหลือแค่ลำลูกกาที่ผมทิ้งไว้เป็นฟิวชั่นอย่างหน้าไส้อั่ว base เราเป็นเพสโต้แต่เรา top ด้วยไส้อั่วที่มาจากเชียงใหม่ซึ่งทุกคนทานแล้วทุกคนจะแบบตอนแรกก็เขาบอกทุกคนก็จะบอกว่านึกไม่ออกว่ามันคืออะไรแต่พอทานไปแล้วทุกคนชอบโดยเฉพาะคนบ้านเราผมว่าเข้าทาง
สุดท้ายความฝันของพี่ปลายทางมันคืออะไรกับการทำลาลูก้า
จริงๆผมเริ่มมาจากการที่เหมือนคนแก่คนหนึ่งทำเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองผมมักจะพูดว่าเหมือนอาเจกซื้อตึกแถวขายก๋วยเตี๋ยวชั้นล่างชั้นบนก็ขึ้นไปนอนก็คือแค่อยู่ไปแบบนั้นเพราะผมคิดแบบนั้นเลยครับแต่ทีเนี้ยพอมาถึงตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้ามันดีจริงมันสามารถเป็นมรดกสืบทอดไปให้ลูกได้ผมว่ามันก็แล้วแต่อยู่ที่เขาละอันนี้
แต่ก็คือเรามีความสุขกับการทำแบบนี้
ใช่ถ้าถามตอนนี้นี่คืออาชีพที่ผมมีความสุขที่สุดแล้ว ตั้งแต่ทำงานมามันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราตอบโจทย์เรื่องการที่ถามว่าเรารักมันเหมือนงานออกแบบไหมในตอนเริ่มต้นเราบอกว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำมันคืออะไรแต่ผมว่าปลายทางมันเหมือนกันเป๊ะอะครับเหมือนกันตรงที่ลูกค้ามีความสุขเรามีความสุขคนกินพิซซ่าบอกว่ามันอร่อยผมก็มีความสุขแล้วมันเหมือนกับ ผมมีคนมาคุยด้วยทุกวัน ในหัวเรื่องต่างๆบางคนอาจจะมาปรึกษาเรื่องบ้านบางคนมาคุยเรื่องดนตรี เพราะเรามีอยู่โต๊ะเดียวครับมันก็คือลูกค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปมาเราก็มีคนคุยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมว่ามันเขาเรียกว่าความสุขของคนแก่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ <laughs> การที่มีคนมาคุยด้วยมันทำให้เราไม่แก่มาก
ก็ฝากร้านลาลูก้าไว้ด้วยนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้เมืองสักนิดนึง
ครับ
เพราะว่าอยู่แถวลำลูกกาแต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ทางปทุมธานีหรือแวะมาแถวลำลูกกาผมว่านี่เป็นอีกตัวอย่างผู้ประกอบการหนึ่งที่ไม่ได้เริ่มต้นจากงบประมาณการลงทุนที่สูงมากแล้วก็ใช้บ้านตัวเองด้วยแต่ที่สำคัญคืออินเทอร์เน็ตมันมีทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นเรียนรู้จากในอินเทอร์เน็ตได้แต่มากกว่านั้นคือก็ต้องออกไปพัฒนาตัวเองไปคุยกับคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาเราถึงจะเติบโตได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ทุกคนแล้วก็หวังว่าพี่หมูลาลูก้าจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจได้เจอพี่หมูแล้วก็รู้สึกถึงความตั้งใจที่อยากจะทำอาหารดีๆออกมาแล้วขายอยู่ที่บ้านก็เลยขอเข้ามาถ่ายทำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเจอกันใน EP หน้าครับ